ผมมีข้อคิดหนึ่งมาฝากพอดีได้ความคิดรู้สึก ขณะที่กำลังตัดหญ้าอยู่ก็เกิดความคิดเรื่องหนึ่งอยากจะพูดขึ้นมานะครับ คือว่า พอเราโตขึ้นมาเรายกระดับความคิดยกระดับจิตวิญญาณเราขึ้นมานะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมมองย้อนไปคือผมเคยผิดพลาดเกี่ยวกับการที่เรื่องการตัดสินคนนะครับ บางทีเราไม่สามารถที่จะไปตัดสินวิธีคิดหรือชีวิตคนอื่นได้เลยนะครับ แต่พอเราคิดได้อะสิ่งที่เราควรจะทำคือเราน่าจะ เป็นการที่ เรียนรู้ ในสิ่งที่เขาทำไม่ว่าสิ่งนั้นเขาจะทำเป็นสิ่งที่ผิดพลาดก็ตามแต่ เราไม่ควรไปตัดสินใคร เรามีหน้าที่ เรียนรู้จากเรื่องราวของเขา แล้วเอามาเป็น บทเรียนเป็นอุทาหรณ์ให้กับตัวเอง เอามาเป็นเรื่องราวเอาไว้สอนลูกหลานเราดีกว่า วันนี้ครับหลายครั้งที่ผมเคย เคยเห็นใครมีความผิดพลาดหรือว่าเห็นใครเขาอ่า อาจจะมีบางอย่างบางเรื่องบางอย่างที่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาตัดสินใจผิดหรือว่าเขาไม่น่าควรทำแล้วเราเราก็ไปอ่าตัดสินเขาว่า เขาผิดเขาไม่ดีหรือว่าเขาไม่ควรทำอย่างนั้นเขาทำไมต้องทำแบบนั้นนะครับ ผมนี่อยากจะบอกว่าพอเราโตขึ้นมีความคิดขึ้น ยกระดับความคิดเราขึ้นมานะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว มันเป็นความคิดที่ผิด เราไม่ควรตัดสินใคร สิ่งที่เราควรทำคือเราควรเรียนรู้จากเขาเท่านั้นพอนะครับ นี่ก็เป็นข้อคิดอยากฝากไว้นะครับ จากผมครูสมิธครับ